สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่มาร์คครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมกับพี่มาร์คนะครับ อยู่ที่ร้านอะไรครับ
มาร์ทข้าวมันไก่ครับ
ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยบางเสาธงใครมาไม่ถูกเข้า
ใช่ครับ ครับ
Google Map
ครับ
ค้นหาคำว่าวัดศรีวารีน้อย แล้วท่านจะเจอตลาดน้ำแบบนี้ในวันเสาร์อาทิตย์นั่นเอง
ครับผม
ส่วนวันธรรมดาเปิดไหม เปิดแต่แค่ว่าไม่มีของขายแต่ท่านสามารถเข้ามาไหว้องค์หลวงปู่ทวด
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำบุญให้อาหารปลาเราได้
ครับได้ได้ครับ
เพราะที่เนี่ยเหมือนว่าเปิดทุกวันนั่นแหละ
ครับผม
นะฮะอ่ะพี่มาร์ท
ครับ
แต่คือผมแปลกใจกับป้ายสีเหลืองมาก
อืม อืม
ป้ายสีเหลืองของเราคือ
ก็ คนท้องคนพิการคนยากไร้คือเขามาเห็นเนี่ยบางทีเขาเดินมาเนี่ยเขาแบบเขาอยากกินเขาก็มายืนเด็กเนี่ยบางทีไปยืนมองไอ้เราก็รู้ว่าบางทีไม่มีตังค์หรอกก็เลยเอาให้เด็กผมก็ให้กินนะ
ไม่ใช่ว่าเรามาทำรายการแล้วพี่เอาป้ายมาติด
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับตั้งแต่ผมขายที่เนี่ยสามปีป้ายผมก็ติดตั้งแต่สามปีแล้ว ที่ร้านผมก็มีก็ติดไว้ตั้งสิบปีแล้วผมขายมาสิบกว่าปีแล้วร้านที่ร้านติดมาสิบปีแล้ว
ที่ร้านเดี๋ยวก่อนที่ร้านหมายถึงมีอีกสาขาหนึ่งเหรออยู่ที่ไหนพี่มาร์ท
มีอีกสาขาหนึ่ง ปากทางหนองปือเลยวัดไปประมาณครึ่งกิโล
ตรงนั้นขายอะไรบ้าง
ขายข้าวมันไก่ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ นะฮะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะตามไป
ครับผม
ที่ที่ร้านที่พี่ว่าตรงนั้นก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ
คนท้องคนยากไร้
อ่า ครับ
นะครับก็เข้ามารับประทานฟรี
อ่า ครับฟรีครับไม่ได้เก็บตังค์ครับ
แต่ถ้าเกิดใครมีก็สามสิบห้าบาท
ครับผม
พี่ผมถามจริงถ้าเกิดมีคนบอกว่าพี่มาร์ทไปรับจ็อบข้างนอกไหมแต่ไปออกอะไรข้างเนี้ยไปออกออกบูธข้างนอกอ่ะมีไหมได้ไหมพี่
ครับ อืม อ่า อ่า ก็มีก็มี
ขอเบอร์มือถือพี่มาร์ทหน่อยพี่
อ่า ศูนย์แปดเจ็ด ห้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามครับ
ร้านพี่มาร์ทไม่ได้มีแต่ข้าวมันไก่นะครับเขามีไก่ทอดด้วยนะ
ครับ อ่าไก่ทอด
ซึ่ง นี่คือหลักฐาน
<laughs>
หมด
ไก่ไก่ทอดมีเยอะกว่านี้อีกแต่แต่ฐานเล็กๆทยอยเอามาจากร้านก็เลยมันจะหมดอ่าเอามาเรื่อยๆครับ
อ๋อแต่เราก็ทำมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วข้าวมันไก่เราก็มีทั้งเครื่องใน
อ่าอ่า อ่า
มีเลือดด้วย
ครับอืม
ผมว่าร้านแบบนี้ควรสนับสนุนให้ไปออกงานข้างนอกเยอะๆ
ครับผม ครับ
แต่ใครอยากจะมารับประทานก็มาเสาร์อาทิตย์ได้ที่ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อย
อ่า ครับผม ครับ
นะ
อันนี้คือว่าคนพื้นที่เวลาเขาจับปลาจับปลาเนี่ยเขาก็มาสั่งทีสามสิบสี่สิบกล่องนะ
เหรอ
อ่าเขาเขาจับปลาไปเลี้ยงคนจับปลาเพราะว่ามันมันถูกไงมันถูกแล้วเขาไม่ต้องไปทำกันเองด้วยเขามาเอาแบบนี้ดีกว่า
อ๋อ
รสชาติมันก็พอได้ใช้ได้อยู่ก็มันก็เขาก็เลยมาซื้อกันครับผม
รสชาติยังไงไม่รู้แต่ที่ผมประทับใจคือป้ายสีเหลือง
อ่า อ่าครับครับ
ผมว่าผมผมอยากให้ชุมชนหรือสังคมของเราเป็นแบบนี้แหละคือว่าเราได้เกื้อกูลเรามีเราก็แบ่งปัน
อืม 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 ครับใช่ใช่
ใครไม่มีท่านมาขอก็ไม่ต้องอายหรอกครับเมื่อคนมีเดี๋ยวเขาก็จะแบ่งปันให้ท่านเอง
อ่า อ่ามาเลย อ่ามาเลยไม่มีอะไรอยากกินมาเลยผมให้เลย
นี่แหละคือต้นเรื่อง
อืม อ่า
ทำไมผมถึงต้องมาทำรายการร้านนี้คือป้ายอันนี้
ครับผม อืม
ผมอยากให้เป็นเนี่ยเป็นร้านตัวอย่างได้เลยเช่นกัน
ครับอืม
นะครับยังไงท้ายที่สุดนี้ครับพี่มาร์ท
อืม ครับผม
เออฝากร้านมาร์ทข้าวมันไก่ของเราทั้งสองสาขาหน่อยพี่มาร์ท
ครับ ครับ ก็มาเที่ยว วัดศรีวลีน้ำวัดศรีวลีน้อยตลาดน้ำวัดศรีวลีน้อยก็แวะมาชิมข้าวมันไก่ได้ครับ ราคาสามสิบห้าบาทคือแบบ คนท้องหรือคนยากไร้คนพิการอะไรเนี่ยมากินได้เลยผมไม่ได้เก็บตังค์เลยเขาเดินผ่านเนี่ยผมจะเรียกเขามาเลยเอาข้าวมันไก่มาเลยกันอ่าเรียกเองเลยไม่ต้องแวะมาหรอกบางคนไม่กล้ามาเอาหรอกแต่ผมเรียกเขาเลยบอกมาปักมือเรียกเขาว่านี่นี่มามาเอาข้าวมันไก่มาจะทำบุญทำบุญเราก็ช่วยเหลือสังคมไปเขาก็มาเอา
เรียกเองเลย
ก็มีบางคนที่เขานั่นเขาก็ไม่มาเอาเขาก็เกรงใจแต่บอกไม่ต้องเกรงใจหรอกแต่เราต้องเรียกเขาเลย
แต่เราเรียกเลย
ถ้าไม่เรียกไม่มีใครไม่ค่อยมีกล้ามาเท่าไหร่แต่ต้องเรียกครับ
ไม่ยกนิ้วให้ก็ถือว่าพลาดมากผมต้องยกนิ้วให้จริงๆยังไงขอให้กิจการพี่เฮงๆปังๆนะ
<laughs> ครับ ครับขอบคุณครับครับ
อย่าลืมนะครับตลาดน้ำนะชุมชนวัดศรีวารีน้อยของกินมากมาย
อืม อ่า อ่า
นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีนะครับของหวานก็มีขนมของเล่นแม้กระทั่งของรับประทาน
อ่าครับ อ่าครับ อ่า อ่า
จุดรับประทานอาหารใครชอบริมคลอง
อ่า อ่านี่ครับ
มีศาลาให้เพียบใครชอบแบบร่มรื่นใต้ต้นไม้โต๊ะหินอีกฝั่งหนึ่งเราก็มีให้พร้อม
อ่า อ่า ครับผมครับ
หรือท่านอยากชอบแนวร้องเพลง
อ่าอ่า
ลานดนตรีพิพิธภัณฑ์ด้านในนั่นเอง
อ่า อ่าไปร้องได้เลยครับ
นะครับยังไงขอบคุณมากๆนะพี่
<laughs> ครับขอบคุณครับ
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยบางเสาธงเรานะครับผมอยากให้สังคมเราแบ่งปันแบบนี้กันเยอะๆมีก็แบ่งปันไม่มีไม่เป็นไรทุกคนที่เขามีก็พร้อมจะช่วยเหลือ
อ่า ครับผม
และนี่ก็คือร้านต้นแบบของที่นี่นั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณนะครับนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่มาร์ทจบอยู่ที่ร้านเลยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับจบอยู่ที่ร้านเลยพี่ชื่อร้านเรา
มาร์ทข้าวมันไก่ครับ
ทั้งสองสาขาไปตามกันเยอะๆนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ
ครับผม ครับ อ่า
CHANAVEE
ครับผม
คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ
อ่า
แบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
อ่า ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่งานจริงๆอ่ะเป็นกองเมื่อกี้คนมา
อ่า อ่า
โหออก
อ่าอ่า มันก็ขายดีอยู่นะมันก็ขายได้อยู่เราก็ขายมั่งแจกมั่งคือคนเขาเลยรู้เขาก็เลยเออมาช่วยอุดหนุนมาสนับสนุนเรา
ครับ เหมือนได้ทำบุญสองต่อ
เออเนี่ยมันแบบอย่างที่ร้านผมเนี่ยผมติดป้ายเนี่ยคนก็เห็น เขาก็เออมาซื้อมันดีกว่าเว้ยมันช่วยเหลือสังคมอะไรๆเนี่ยวัดเนี่ยผมยังมาช่วยทำงานเลยเนี่ยมากวาดมาฉีดน้ำตอนบ่ายๆ เนี่ยเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวผมก็ต้องมาฉีดคือเราช่วยวัดเออเราทำบุญด้วยแล้วคนเขาก็จะรู้เราเขาก็เลยเออมาสนับสนุนเรามาซื้อของของเรามันเราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ไง
ถือว่าทำบุญไปด้วย
ถ้าเราไม่เคยทำอะไรช่วยเหลือสังคมสังคมก็ไม่ช่วยเหลือเราหรอก
อืม
ใช่ไหม อ่าอ่า
ดีจังผมว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะ
อ่าใช่ผมว่าเออเนี่ยผมทุกวันนี้ผมอยู่ได้ก็เพราะผมเออช่วยเหลือสังคมทำอะไร เนี่ย โลงศพผมก็ช่วยนะเวลาเอ้าคนยากไร้มา มาที่วัดมาไม่มีโลงเอ้าผมก็ช่วยให้ตังค์เขาไปซื้อนะให้ตังค์เขาสามพันสี่พัน
อืม
ช่วย หลายอย่าง
เหมือนพี่ม้าแบบไม่ได้เฉพาะขายธุรกิจอย่างเดียวก็ช่วยสังคมไปด้วยในตัว
อ่า อ่า ใช่ผมช่วยสังคมไปด้วยนั่นแหละคือแบบเราก็ พอมีตังค์อยู่แล้วก็ทำไปเราคือแบบตายไปแล้วก็เอาตังค์ไปไม่ได้หรอกคนเราเอาความดีไว้ดีกว่าทำบุญ
สะสมแต้มบุญดีกว่า
อ่าใช่ใช่นะจริงๆอ่ะ ผมมาช่วยทำงานที่วัดที่อนามัยที่ว่าที่ทำเสร็จผมก็มาช่วย ปรับดินสร้างนู่นสร้างนี่อะไร มาช่วยช่วยอาจารย์ก็ทำอ่ะโอ้โหเหนื่อยก็เหนื่อยจริงๆผมไม่ต้องมาทำก็ได้แต่ผมคิดว่ามาทำมันได้บุญไง มาทำมาอะไรขนดินทุบดินโอ้จริงๆผมขาย